กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักกันทุกคนก็ด้วยผมทนทนวันนี้เช้าวันอาทิตย์ที่สดใสครับผมทนอีน้องเลิกงานอีน้องได้ไปซื้อ หอยแมงภู่มาแล้วก็กุ้งเต้นมาผมทนแล้วก็มี กุ้งสดด้วยนะแต่อีน้องแกะเสร็จปุ๊บเอาไปแช่ตู้เย็นไว้ครับผมทนไว้ทำกินวันหลังครับผมทน
ใช่ ยังไม่ท
นี่ทุกคนวันนี้น้องก็ตำส้มตำครับผมทนนี่น้องก็จัดเรื่องน้ำพริกน้ำจิ้มนะครับผมผมก็จะเป็นการลวกแล้วก็ทอดครับผมผมจะ รับผิดชอบด้านนี้ผมทนดู
ำสามโล
โอ้โห ต้มหม้อมันเล็กไปต้องแบ่งต้มสองรอบครับผมทน
แล้วไม่มีอันนึ่งด้วย
แล้วก็มี ไข่เจียวกุ้งนะครับผมทนแล้วก็จะมีคั่วไม่ใช่กุ้งทอด
กุ้งทอด
กุ้งทอดเลยน้องได้ทำการตำส้มตำน้ำพริก สดๆกับผมทนมา มาชิมกันหน่อยผมทนดู โอ้โหมันพู เราต้องเอาโคนออกเนาะ
เรากินก่อนแล้วค่อยดึงออกได้
อ๋อได้โอเค อืม นี่ครับโอ้หยดแล้วทุกคนดู อืม อร่อย ได้อยู่ อืม
อยากกินอะไรก็ทำกินเอง
อืม อืม อันนี้เท่าไหร่นะกุ้งฮึ
สามโลร้อย
อืมเยอะ
ถูกถูก
แต่ถ้าเราให้เขาทำให้มันก็จะถูกกว่านี้นะ
อืม
นี่ครับผม
กุ้งทอดเหรอ
กุ้งทอด
ตอนเด็กๆชอบมากเลยนะ
ฉันก็ชอบกินนะเพราะว่าแต่บ้านฉันจะใส่อะไรที่ตามคันนา
อืม ใช่
อืม
เขาหากินได้
อืม
เดี๋ยวนี้ไม่มีมีแต่เลี้ยง
ใช่ ไอ้น้องใส่ใบมะกรูดน้อยไป อืม
ใบมะกรูดทอดโคตรอร่อย
อืม
เข้าไหม
เข้าเข้า พอดีเลย อืม
นี่อันเนี้ย signature
ไอ้น้องอยากกินให้ผมทนดู
ไข่เจียวดูกุ้ง
นี่
อืม
อืม อืม
เป็นไง
นุ่มหน่อย
อืม
นี่จะก็ดูส้มตำ พี่น้องก็ต้องมีส้มตำตลอดทุกวันนะผมทน
กินไม่เบื่อของชอบ
กินไม่เบื่อ มา อืม
อืมกินกับหอยก็เข้า
อืม อืม อืมคนอยู่ ร้านรวมกันเลยผมทน
<laughs>
อืม อร่อย กับข้าวเยอะมากผมทุกวันนี้ ทุกครับ เดี๋ยวผมกับน้องจะกินข้าวกันแล้วผมทุก ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามากดไลค์แล้วก็กดติดตามผมมากผมทุกที่รับชมคลิปผมขอขอบคุณมากผมทุก วันอาทิตย์วันนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านกินข้าวกันอย่างเร็วเลยด้วยผมทุก เดี๋ยวผมกินข้าวก่อนครับผมทุกสวัสดีครับ